น้องบางคนไปนอนเพราะว่าต้องไปเรียนหนังสือใช่ไหม ผมอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้ชอบไปได้ยังไง อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมเวลา อยู่อยู่อย่างงี้จริงๆอยู่อยู่อยู่อย่างงี้จริงๆไม่รู้ว่าอะไรไม่ชอบอะไรอย่างนั้น แล้วของผมของขวัญก็ไม่มีเลยเออพูดถึงวันนี้นี่ทำไมของขวัญมันหงอยๆวะทุกทุกทีนี่ของขวัญมาบึ้มบึ้มบึ้มขอบคุณด้วยนะฮะหมูหยกขอบคุณตูนด้วยนะครับขอบคุณการตูนอีกหนึ่งครั้งนะขอบคุณด้วยนะครับกับพี่เจ อ๋อขอบคุณด้วยนะครับแหมน้องแพมนะครับผมขอบคุณด้วยครับกับ เค ยู วาย ฟีฟ่านะครับ ขอบคุณด้วยนะครับกับ เอ่อ ตัวอะไรเนี่ยจะอ่านออกไหมอืมขอบคุณแพมแพมด้วยนะครับผมเป็นพี่น้องกับแบมแบมหรือเปล่าขอบคุณใบเตยด้วยครับผมอ่ะส่งขวัญมาเป็นกำลังใจให้กันได้นะฮะเป็นกำลังใจกำลังซับกำลังทุกอย่างนั่นแหละอืม โอ้ยวันนี้วันนี้นี่มากเลยเตะเตะเตะเจ็บขามากขาข้างซ้ายแพงเตะแรงไปหน่อยผมโอ้เจ็บมากเลยวันนี้อยากมีคนนวดให้จุงอุ้ยขอบคุณด้วยนะครับกับนี่ Special K ราชาแมวส่งอะไรก็ส่งแต่แมวไม่เคยส่งอย่างอื่นเลย ไม่เคยไม่ค่อยเห็นเขาพิมพ์แชทด้วยนะคือไม่เคยเข้าใจว่า ซื้อคอมพิวเตอร์มาเนี่ยซื้อแป้นพิมพ์มาหรือเปล่า หรือว่าซื้อแต่คลิกเมาส์อย่างเดียวมีหน้าที่คลิกเมาส์คลิกเมาส์กดส่งของขวัญอย่างเดียว ไม่รู้ว่ามีคีย์บอร์ดหรือเปล่าไม่เคยทักทายอะไรกันมาเลยหรือว่าเขาไม่ใช่สีฟอนต์ที่มันเห็นชัดเจนมั้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะขอบคุณด้วยนะฮะกับเอ่อชงชังชิงโฉมังซีสีลายปีเอ๋งเอ๋งด้วยนะครับ <laughs> คุณดูดิใครดูคอมอยู่เขาส่งตบมือมาเนี่ยมันอ่านไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรอ่ะเออขอบคุณด้วยนะแหวนจากฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ อ๋อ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  โอ้โหคุณ ใครเคยใครดัดฟันมั่งตอนเนี้ย ใครดัดฟันมั่ง ใครเคยใครดัดฟันอยู่ เหล็กเกี่ยวหนังปากไว้แบบมันดึงหนังไปเลยอะ แบบมันไม่ออกเลยมันเกี่ยวจมลงไปเลยอะ ฝากลูกเมียคิมด้วยนะ คิมโดนเหล็กเกี่ยวปากอะ คิมจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จริงๆแล้วคิมเป็นคนไม่ค่อยโดนเหล็กเกี่ยวปากนะนานๆโดนที เพราะว่าอะไรมะ ไม่ค่อยไม่ค่อย ปากผนังปากกว้างมั้งไม่รู้ดิคนอื่นน่ะเขาบอกว่าเฮ้ยแผลเต็มปากเลยแต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรมาก พูดมากอะไร ลูกตัวเองอ่ะบ้าบอสอนลูกตัวเองอ่ะวันนี้โคตรกากเลยบอกให้ไปต่อยมวยล้มตีลังกาอะไรก็ไม่รู้ จะอัดคลิปให้มันเท่ๆนะไม่เคยได้คลิปเท่ๆเลยนี่ดูนี่คลิปสอง บอกสีฟ้าเข้มแข็งหน่อยเข้มแข็งหน่อย ปรากฏเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะ ต่อยแม่งมันต่อยอย่างเงี้ยเอ้าเออมาหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองฮุกฮุกฮุกแม่งฮุกเข้าจมูกตัวเอง พี่เดี๋ยวผมมานะผมไปห้องน้ำก่อนอะไรมึงเพิ่งไปห้องน้ำมาไม่ใช่เหรอ ไปเช็คก่อนพี่จมูกผมเบี้ยวหรือเปล่า อืมเออต่อยโดนจมูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืม นี่นี่นี่เอ้ยผมโคตรชอบเลยวันนี้ผมยังขอผมกะว่าจะขอเสื้อเสื้อนักเรียนไอซีฟ้าเก็บไว้สักตัวหนึ่งเว้ย แม่งเสื้อเสื้อนักเรียนเป็นโคตรเท่เลยเรียนมศรีวิกรอ่ะเออโคตรเท่เลย ผมจะไปแอปเป็นเด็กมั่งผมเชื่อว่าผมเนี่ยยังเป็นเด็กได้อยู่นะเนี่ย อืม พี่คิมโฟนหาพี่พายอาหน่อย โอ้นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ให้โฟนหาผู้หญิงเนี่ย และพายอาด้วยนะ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวตกนรกนะ เอาแล้วกูหาเรื่องอีกแล้วกู ล้อเล่นนะครับท่านอย่าไปเอาไปดราม่านะผมก็ไม่ได้แซวใครเลย เออ เดี๋ยวซิงฆ่าตาย <laughs> เออใช่ขอบคุณแมวสองอันนะครับนะฮะอย่างพี่ปอนะครับผมขอบคุณด้วยนะฮะแมวอีกสองตัวด้วยนะครับผมควรจะทำคิโยมิก็ Hanglesong แล้วก็แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ น้าค่อม ในทีเดียวเลยจะได้จบๆเนาะโอเค ผมว่าสักพักหนึ่งคนก็ต้องเบื่อน้าค่อมมันมันทำทุกวันนะจริงๆเอ๊ะทำดีๆก่อนแล้วกัน อืม พร้อม พร้อมกดหนึ่งให้ จะได้ไม่จะได้ไม่เบื่อไงมีอะไรทำ หนึ่งสองสาม
우리가 앞장서 지켜가야겠요. 기역 니은 디귿 니은 미음 비읍 시 이응 지읒 치읒 키읔 티읕 피읖 히읗. 대단하죠? 정말 반하죠? 대한민국 훈민정음 기역 니은 디귿 니은 미음 비읍 시옷 이응 지읒 치읒 키읔 티읕 피읖 히읗 한글의 소중함을 잊지 않기로 약속해줘요. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약 속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 예! 일 더하기 일은 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 난 귀요미!
ใจ ดีใจมาก ดีใจที่สุด ดีใจสุดขีด เสียใจ เสียใจมาก เสียใจที่สุด เสียใจสุดขีด โกรธ
เฮ้ย
โกรธมาก
อย่าทำอย่างนี้
โกรธที่สุด
มันไม่ถูก
โกรธสุดขีด
จะบ้าหรือไง
โกรธลูกชายเป็นตุ๊ด
เฮ้ยเป็นทำเหี้ยอะไร
ผมเป็นลิเกคนจน บ้านอยู่ฝั่งธนตาพา ผมเป็นลิเกนะจ๊ะ บ้านอยู่ท่าพระฝั่งธน จะตก ไปไหนกันนะ บ้านเป็นรถไฟหรือไง กระตุกมากเกินไป อะไรจะหายกระตุก กระตุกแบบนี้แล้วจะจัดการยังไง เมื่อไหร่หายกระตุกก็บอกกันด้วยนะจ๊ะ โอ้ย กระตุกอะไรนะ เมื่อไหร่จะหายกระตุก ก็ปิดเพลงแล้วไงไม่ได้เปิดอยู่ เปิดจะปิด รอหายกระตุกก่อน
อ้าวงงงสิควาย
ฉันเหมือนคนที่มีกำลังและหมดแรงที่จะลุกจะเดินไป เหมือนคนกำลังจะตายขาดอากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนโดนเธอแทง
ผมเป็นลิเกคนจน บ้านอยู่ฝั่งธนท่าพระ กระตุกอีกแล้วแม่งเฮ้ยผมจะเล่นลิเกอะไรกระตุกทุกทีเลย ขี้เกียจเล่นแล้วเนี่ย